สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เตรียมพบกับการเปิดใช้งานระบบ BUU SSO เข้าถึงทุกระบบด้วยการล็อกอินเพียงครั้งเดียว BUU SSO เป็นระบบยืนยันตัวบุคคลที่รองรับการให้ผู้ใช้งานลงชื่อเข้าใช้งานระบบครั้งเดียว แล้วสามารถเข้าใช้งานระบบหลายระบบได้ ประโยชน์ของการใช้ระบบ BUU SSO สะดวก ด้วยการล็อกอินเพียงครั้งเดียวเข้าถึงได้ทุกระบบ ปลอดภัย ลดความเสี่ยงและปลอดภัยยิ่งขึ้นเมื่อเปิดใช้ Two Factor Authentication ประหยัดเวลา ไม่ต้องล็อกอินหลายครั้ง เมื่อเปิดใช้งานระบบ BUU SSO แล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปเมื่อเข้าระบบสารสนเทศที่เชื่อมต่อกับระบบ BUU SSO คือ หน้าจอล็อกอินเข้าใช้งานจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอระบบ BUU SSO แทน ขั้นตอนการใช้งานระบบ BUU SSO ไปที่ เอส เอส โอ ดอท บี ยู ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากนั้นเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผู้ใช้งาน และรหัสผ่านของมหาวิทยาลัย แล้วคลิก Sign In จากนั้นระบบจะขออนุญาตเข้าถึงบัญชีของคุณให้คลิกที่ Authorize ระบบจะมีเมนูทางด้านซ้ายมือประกอบด้วย เมนู Dashboard เป็นกระดานแสดงข้อมูลสำคัญของผู้ใช้ที่สามารถเลือกข้อมูลมาแสดงได้ เมนูระบบสารสนเทศ แสดงชื่อระบบสารสนเทศที่คุณมีสิทธิ์ใช้งาน และระบบสารสนเทศที่เชื่อมต่อกับ BUU SSO แล้ว จะมีสัญลักษณ์ SSO ที่มุมบนขวามือ เมนูตั้งค่า แสดงข้อมูลส่วนบุคคล รายการอุปกรณ์เชื่อมต่อ การตั้งค่า Two Factor Authentication และการตั้งค่า ไลน์ Notify หากพบปัญหาในการใช้งาน สามารถแจ้งได้ที่เมนูแจ้งปัญหาการใช้งาน และสุดท้ายเมนูออกจากระบบ